สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม ห้า ประตูสวยๆ หนึ่ง คันนะครับ กับ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้นะครับ Airbag เอ บี เอส ปี สองพันสิบสอง ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยแต่งอะไรนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ สามพัน โดยประมาณผ่อน หก ปีนะครับ ใครที่กำลังหารถ ห้า ประตูสวยๆใช้งานนะครับ คันนี้สภาพเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับ คืนเงินให้ สอง เท่านะครับ คันนี้จัดได้ สามแสน กว่าบาทนะครับ ถ้าใครอยากได้เงินเหลือก็เอาเงินกลับบ้านไปเลยนะครับ รถ ห้า ประตูทรงสวยๆ Mazda สอง ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยสีดำเงางามแบบนี้นะครับ ขัดเคลือบเช็คมาให้เรียบร้อยทุกระบบนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ดูรถทดลองขับที่มินบุรีครับ ห้า ประตูสวยๆ ทรงเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบหรือกำลังหารถใช้งานนะครับ เทียบราคาในตลาดได้เลยครับ คันนี้ปล่อยราคานี้จริงๆครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag เอ บี เอส ครับ นี่นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับรถสภาพนี้ประวัติชัดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดครับคันนี้ ภายในสวยสะอาด ห้า ประตูนะครับ สุดฮิตทรงนิยม เอาไปใช้งานกันต่อได้ครับ ไม่ถึง สองแสน นะครับ กับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ลองเทียบลองเช็คราคาได้ครับ ใครจะจัดสดหรือไฟแนนซ์นะครับ รีบโทรนะครับ จองได้จองเลยครับ คันนี้ผมดูแลให้นะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี แจ้งจากช่อง YouTube ได้ครับ ขอส่วนลดได้นะครับ คันนี้ตามแจ้งเลยนะครับ ถ้าใครกลัวไม่ทันหรือไม่สะดวกเดินทางนะครับ ผมดูแลให้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดส่งได้ถึงบ้านนะครับ คันนี้ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ไกลๆเราจะขึ้นเทรลเลอร์หรือไม่ก็สไลด์ไปนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของผู้ซื้อนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ รถเดิม สภาพเดิม ดีงามราคายอดเยี่ยมนะครับ สภาพนี้สวยๆแบบนี้ราคานี้ลองเช็คในตลาดได้นะครับ รับรองว่าเกิน สองแสน ขึ้นหมดครับ ลองชมนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจได้แล้ว ถ้าอยากได้โทรมาได้เลยนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้ นี่นะครับ วันนี้ลูกชายอยู่ด้วยนะครับ มีเสียงนิดหน่อยนะครับ ขออภัย ก็ลองชมดูก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดี ราคาดี สภาพยอดเยี่ยม อ้อ ลูกชายกำลังร้องหน่อยนะครับ ขออภัยได้ฟังเสียงลูกชายไปนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกนะครับ ใช่ชอบชม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพดีครับ